สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นสายใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะครับผมมานะไม่ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น LX 160-7 นั่นเองนะครับนี่นะ LX 160-7 นะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือตัว TCM L32-3 นั่นเองนะครับลูกค้าครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงบอกว่า HITACHI เป็นตัวเดียวกับ TCM นะก็คือว่าเจ้าสองยี่ห้อนี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับภายหลังเนี่ย HITACHI นะครับเขาเข้าไปเทคโอเวอร์ TCM นะฮะก็คือว่าเป็นแบรนด์เดียวกันไปแล้วนั่นเองนะครับเหมือนก็เทคโอเวอร์ซื้อแบรนด์มาแล้วก็หลังๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆนะฮะที่เป็นเครื่องความเร็วตัวใหม่เนี่ยก็จะไม่มี TCM แล้วนะครับลูกค้าครับจะมีแต่ HITACHI Only อย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเก่าๆเนี่ยเขาจะยังใช้เป็นแบบว่า2สติกเกอร์2ตัวอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าโดยรวมนะฮะพวกอารมณ์อะไรพวกปั๊มเครื่องเกียร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้ตัวเดียวกันนะครับต่างกันแค่สีสันและก็ตัวสติกเกอร์เท่านั้นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมหลายๆคลิปผมถึงพูดว่า HITACHI เนี่ยคือ TCM นะครับก็คือเขาเป็นยี่ห้อเดียวกันนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกีของเขาเนี่ยที่เป็นขนาดบุ้งกี3คิวครึ่งนะครับลูกค้าครับนี่เป็นบุ้งกี3คิวครึ่งนะเนื้อบุ้งกีเนี่ยก็มาเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับเนี่ยนะ3คิวครึ่งนะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกีสวยมากนะตัวนี้นะฮะแล้วก็แขนเขินเนี่ยก็แน่นอนนะครับรอยร้าวรอยดำของเขาเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นเนื้อเดียวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้นะเขาจะใช้ยางเนี่ยเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับซึ่งเบอร์ยางเบอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะครับของรถตัก3คิวครึ่งนั่นเองนะครับนี่นะตัวนี้ก็ถือว่ามาสวยมากนะพวกคัสซีของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับเนี่ยนะสวยนะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปตามต้นคลิปนะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นการใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักนะครับในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ torque ธรรมดานั่นเองนะครับ manual เลยนะเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ LX 160นะแล้วก็จุดเด่นนะฮะของเจ้าตัวรถตักที่เป็นตระกูล HITACHI หรือว่า TCM เนี่ยนะฮะก็คือเขาจะเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขานะฮะเครื่องยนต์ของเจ้า2ตัวแบรนด์นี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เหมือนกับรถบรรทุกหรือว่ารถ6ล้อ10ล้อบ้านเรานั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่านะฮะพวกอะไหล่นะฮะของเครื่องยนต์แล้วก็พวกกองเกลือของเขาเนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยานั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยนะฮะสามารถซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ HITACHI นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็เครื่องของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยใช้งานเป็นเครื่อง Isuzu นะครับเป็นเครื่อง Isuzu 6HK1 นะก็แน่นอนนะพอเป็นเครื่อง Isuzu แล้วเนี่ยพวกอารมณ์อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับจะหาได้ง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาแน่นอนนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดก็หน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าครับก็มาแห้งสวยดีปกตินะจุดรั่วซึมของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่HITACHIนะครับสีส้มคาดเทานี้เลยนะฮะเท่มากๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านข้างก็จะตีตา LX160 บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับหน้าตาฝั่งเทอร์โบก็จะหน้าตาประมาณนี้นะลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของพวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้เนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เดินเครื่องเนี่ยนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับคัสซีสวยนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อยดีกว่านะครับไปลอง test ในส่วนของเกียร์แล้วก็ปั๊มของเจ้าคันนี้กันนะครับประตูนะครับเปิดอย่างนี้เลยนะฮะชึบ นี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับในส่วนของ control แน่นอนตัวนี้เป็นรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะเขาก็จะใช้งานระบบ control เนี่ยเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับแน่นอนเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะนี่กดตัวให้ดูนะครับโอ้โห นิ่มๆนะตัวนี้นะครับปั๊มแรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะในส่วนของแรงปั๊มนะฮะการจังหวะการยกแขนขึ้นลงเขาเนี่ยตัวนี้ก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับในส่วนของปั๊มก็ถือว่าแรงแล้วก็ทำงานได้ไวดีมากๆนะตัวนี้นะฮะโอเคแล้วก็ถัดมาในส่วนของเกียร์ก็ตามสไตล์เกียร์ torque นะครับเขาจะมีเกียร์เนี่ยมาให้ทั้งหมด4เกียร์นะครับเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ ไล่เกียร์ตั้งแต่เกียร์1ให้ดูเลยนะครับ เกียร์1นะครับ2 3แล้วก็เกียร์4นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินหน้ากันบ้างนะครับ เริ่มที่เกียร์1เหมือนเดิมนะ1นะครับ2 3แล้วก็เกียร์4นะครับ ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็เดี๋ยวผมลองลากเกียร์4ให้ดูนะครับ นี่นะฮะก็รอรอบไม่นานเลยนะตัวนี้นะครับในส่วนของเกียร์ก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้นิ่มคล่องแคล่วคล่องตัวดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเกียร์แรงนะฮะแล้วก็ครบพร้อมลุยงานนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัว HITACHI LX160-7 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังตามหานะครับผมรถตักที่เน้นความเป็นรุ่นใหญ่นะครับผมแล้วก็แบบต้องการรถตักที่มีความใช้งานง่าย แล้วก็ดูแลง่ายๆเนี่ยเจ้าตัว HITACHI นะครับ LX 160-7 คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะฮะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือ TCM ตัว L32-3 นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็เด่นเรื่องการใช้งานง่าย ดูแลง่ายเป็นหลักเลยนะก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกับทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนระบบเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว HITACHI LX160-7 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ